สวัสดีครับผมเอสวนผัก เพิ่งออกจาก โรงงานได้ครับ มีฝนทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารมา วันนี้ซาลงหน่อยครับ ก็เลย ออกมาปั่นจักรยานเล่น ออกมาซื้อปุ๋ยด้วยครับ ซื้อปุ๋ยกระสอบ พรุ่งนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ จะได้ใส่ครับ พอดีดินมันชื้นได้พอดีความชื้นพอดีเลย แล้ว วันอาทิตย์ ก็จะอุ่นขึ้นครับมีแสงแดดพรุ่งนี้ก็เริ่มมีแดดแล้วแหละครับ พอดีก็ เหมาะพอดีเลย ออกมาซื้อปุ๋ยด้วย วันนี้ก็ยังครึ้มอยู่ครับแต่ว่า ฝนซาลงเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูท้องฟ้า นี่นะครับ อาจจะกลับหัวผม กลับด้าน อาทิตย์หน้าก็ ไม่มีโอแล้วครับ อาทิตย์นี้สงสัยงานจะเร่งหน่อยเถ้าแก่ก็เลยปล่อยโอ กลางคืนก็จะหนาวหน่อย กลางคืนก็ประมาณ 13-14 องศา ทำอีกคืนนึงครับออกก็ออก8 โมงเช้าพรุ่งนี้ก็ หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมแหละ รถเริ่มเยอะครับ เขาจะเลิกงานกัน ใกล้จะ 5 โมงแล้ว